มาว้าวดารากันต่อกับมารีเบรินเนอร์ค่ะคุณผู้ชม วันนี้จัดเต็มเพื่อมารีเลย ก็คือว่าพยายามแต่งหน้าให้มันเกี่ยวข้องกับการแข่งรถ ตอนนี้มารีเบรินเนอร์เนี่ยไม่ได้แค่เป็นนางเอกของช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยผันตัวเองไปเป็นนักแข่งรถ ซึ่งวันนี้ในกิจกรรมที่มารีมาทำนะคะ ก็คือว่ามาสอบแล้วก็มา test สนาม อยากเห็นไหมคะ ลุคของมารีแบบเต็มๆที่มันทำให้คุณผู้ชมได้ว้าวแน่นอนกับการเป็นนักแข่งรถจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปว้าวมารีกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยใครชนะ
ชัยชนะและจุดเริ่มต้น ฉันตั้งใจจะมาบอกเธอว่าฉันรอเธอที่จุดเริ่มต้นและเดี๋ยวให้เธอได้ชัยชนะ
โอ้ย
ดีไหมเพื่อมารีสามารถทำได้ค่ะ ตัวของมารีเองเนี่ยกำลังจะลงสนามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะมาแข่งรถนี่ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างไหมคะ
เตรียมใจใจเราต้องพร้อมนะคะ แล้วก็เตรียมร่างกายด้วยร่างกายเราก็ต้องแข็งแรงค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นกับการได้เห็นมารีเป็นลูกนักแข่งนะคะ เดี๋ยวให้มารีเนี่ยไปเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวพี่อุ้มเชียร์อยู่ตรงนี้
โอเค
เราจะให้มารีเข้าสู่สนามแล้วแล้วเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้นะคะ
งั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะ
นั่นแหละเริ่มประมาณนั้นนะ แล้วก็ปล่อยคลัตช์ ผมก็เป็นนักแข่งโตโยต้าก็เลยมาได้รับหน้าที่มาเป็นเทรนเนอร์น้องเป็น instructor แล้วก็ดูแล ซึ่งน้องตอนนี้เป็นสนามแรกที่ผ่านมาก็ถือว่าขับได้จบแล้วครบก็ถือว่าตามที่เป้าหมายที่เราวางไว้ก่อน
คำว่าขับแล้วจบแล้วครบมีคนที่ขับไม่จบนี่มันเป็นรูปแบบไหนคะ
ทั้งชนก็ดีสมาธิไม่มีหลุดเองก็มีครับเยอะครับ
นี่คือแปลว่าเป็นเด็กที่สมาธิดีมาก
ใช่
พอได้มีโอกาสมาฟังพี่เขามาคอยประกบพี่ต้นช่วยอะไรได้เยอะมากขนาดไหนคะ
ให้ความมั่นใจเยอะมากค่ะ คือถ้าแบบถ้ามีพี่ต้นคอยกำกับอะไรเงี้ย ก็จะแบบรู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยแบบจะกล้าทำในแบบสิ่งที่แบบถ้าเราขับคนเดียวบางทีเราจะแบบกะจังหวะเบรกอะไรเงี้ย เราจะกะเองแล้วเราก็จะแบบไม่มั่นใจว่าเอ๊ะตรงนี้รถจะอยู่เอาอยู่ไหมอะไรเงี้ย แต่พอแบบอ่ามีพี่ต้นคอยบอกอะไรเงี้ย ก็จะแบบมั่นใจมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
มารีสุดยอดมากอะมารีขับเกียร์ธรรมดา
จริงๆมันขับยากกว่าปกติผมยังตกใจเลยนะว่าเพราะว่าคลัตช์ของที่ใช้มันจะเป็นคลัตช์ที่ modify มามันค่อนข้างแข็งตอนนี้ขับออกตัวครั้งแรกไม่ดับโอ้ตกใจ
พี่อุ้มมา มานั่งรถเล่นกับหนูมา
อ่าพี่อะไรพี่อุ้มใช่ไหม
อุ้มใช่
เข้านี่ให้เสียวๆเข้านี่ให้เสียวๆ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะเราเชื่อใจมารีค่ะ เฮ้
ไปค่ะ
เฮ้
รถเล่น สนุกไหมคะ
ดีจะตายมารีขับไม่น่ากลัวเลยมารีขับไม่น่ากลัวเลย มารี เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มานะพี่ไม่กลัวอะไรเลยพี่ไม่กลัวอะไรเลยคือขึ้นไปนั่งอะถามว่ามันมีความเสียวไหมมันก็จะเสียวเวลาที่ที่จังหวะที่แบบ มันกำลังจะต้องเข้าโค้งหรือว่าจะต้องหลบสิ่งกีดขวางอะ เอาจากใจพี่เลยนะพี่รู้สึกว้าวจริงๆนะ
จริงเหรอ
จริงเพราะพี่รู้สึกว่าปกติเวลาเจอมารีเราเจอที่กองถ่ายละคร มิวสิกวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นลุคของการเป็นนักแสดงแต่พอวันนี้เป็นลุคนักแข่งแล้วได้ไปนั่งในรถมาแล้วที่มารีเป็นคนขับทำไมถึงชิลขนาดนั้น
สนุกจริงๆเหมือนพอเราอยู่ในสนามซ้อมแบบนี้เราสนุก
อืม
มัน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 เป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบเหมือนเราได้เล่นกีฬาอะไรสักอย่างที่เราชอบมากๆเฮ้ยเรามีความสุขจังเลยอะ
อืม
ณตอนที่ขับอะ
มันเหมือนใครเครียดด้วยเนาะ
เวลาที่ขับอยู่ในรถเนี่ยสิ่งเดียวที่ชอบมากมันจะเหมือนเราเหมือนเราได้เบรกจากโลกภายนอกอะ เหมือนเราได้แบบเข้ามาโฟกัสกับสิ่งนี้สิ่งเดียวโดยที่เราไม่ต้องแบบไม่ต้องไปกังวลอย่างอื่นไม่ต้องนึกถึงอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ยคือแบบตอนที่ขับคือขับอย่างเดียวจริงๆสมองก็คือขับอย่างเดียว
อืม อืม วินาทีแรกอะที่เราตัดสินใจว่าเราจะมาเป็น คนแข่งรถมันมีเสียงค้านจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวหรือใครที่แบบว่าเฮ้ยมารีอ่ะอันตรายมีปะ
มันก็จะมีทุกคนก็จะถามคืออย่างคุณแม่เนี่ยมีถามว่าแบบ ไปแข่งรถแน่ใจเหรอแล้วมันไม่อันตรายเหรอแล้วแบบดูแบบไม่อยากให้แข่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็แบบเป็นห่วงจริงๆมันก็อันตรายทุกกีฬา
อืม อืม
คือไม่ว่าคุณจะแบบ ขี่ม้าเล่น wakeboard หรือทำอะไรก็ตามอะคือมันมีโอกาสอยู่แล้วว่าโอเคมันมีสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วที่เราอาจจะแบบเออเกิดอุบัติเหตุหรือว่าแบบ อาจจะแบบอันตรายอะไรเงี้ยแต่ว่ากีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันก็คือมันก็มีกฎ
ค่ะ มันมีจุดที่ safe
มันมีกฎเยอะกว่าที่เราคิดแต่จริงๆคือ safety สูงกว่ารถทั่วไป
ยังไงอะคะ
อยู่แล้วก็คือมันมีตัวแบบ roll bar ซึ่งมันก็จะช่วยพยุงตัวรถไว้ไม่ว่ารถจะคว่ำเนี่ยไม่มีทางที่รถจะบี้
อ่า
หรือว่าชุดที่นักแข่งใส่อะไรเงี้ยก็คือแบบเราใส่แบบเราใส่เขาเรียกว่าฮานตรงคอ
มัน save เรา
ก็คือล็อกคอคือยังให้คอไม่หัก ถ้าสมมติว่าแบบเรากระแทกหรือเราอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้ใส่ถ้าหัวเราไปแรงอะไรเงี้ยมันก็จะคอหักอันนี้คือ
ค่ะ
save คอเรามีหมวกกันน็อก
ค่ะ
จริงจังมี shield ปิดทุกอย่างคือแบบมีเน็ตข้างรถกันถ้ากระจกแตกมันจะได้ไม่เข้ามาบาดตัว
อืม
ชุดที่ใส่ทุกอย่างถุงเท้าอย่างรองเท้าทุกอย่างมันคือกันไฟหมดเลย
อื
ก็คือถ้าไฟลุกอะเรายังมีเวลาที่เราออกจากรถได้โดยปลอดภัยโดยที่เราไม่ได้เป็นอะไรมันเหมือนทุกอย่างมันเหมือนมันแบบเขาคิดมาแล้วอะ
ม
ไปแล้วครับ เริ่มต้นขึ้นแล้ว
นี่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 มารีเบอร์เนอร์มารีเบอร์เนอร์ครับ
นี่เนี่ยคันนี้
ความว้าวที่สุดอะวินาทีไหนวินาทีที่ก่อนหรือระหว่างหรือหลังจากแข่งเสร็จ
ว้าวที่สุดน่าจะเป็นตอนสตาร์ท โอ้โห คือครั้งแรกที่ลงสนามแข่งการสตาร์ทมันตอนแรกมันตื่นเต้นมากคือมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันแบบนี่คือการแข่งขันจริงๆแล้วอะแบบระดับประเทศอะเรามานั่งอยู่ในรถแบบว่ารอเตรียมสตาร์ทคือทุกอย่างเหมือนแบบเกิดขึ้นเร็วมากเหมือนเราแบบเบลอไปหมดแล้วอะ คือห้านาทีจะแข่งเรายังวิ่งเข้าห้องน้ำอยู่เลยตื่นเต้นปวดฉี่ จริงๆมันตื่นเต้นมากแล้วมันก็แบบคือมันคิดเต็มไปหมดเลยว่าแบบเฮ้ยเราตอนสตาร์ทแล้วถ้าคันข้างหน้าไม่ไปแล้วเราก็ต้องหักหลบหรือว่าถ้าแบบอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราสตาร์ทออกไปเนี่ยมันเหมือนโค้งแรกอ่ะมันจะเป็นโค้งที่ทุกคนแย่งกันเข้า
ค่ะ อ่าเพื่อจะได้ให้ไปอยู่ข้างหน้าสุด
เพราะทุกคน ทุกคนมาด้วยความเร็วพร้อมกัน
ค่ะ
อืมคือแบบโอ้โห ยากอ่ะแล้วก็แบบตื่นเต้นมากเพราะมันจะเป็นไฟขึ้นมันจะขึ้นไฟเหลืองแล้วมันก็จะแบบ มันจะขึ้นหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ดับพรึบ
ว่าเราหลู่ลำดับไหน
ดับปุ๊บคือไปคือเหยียบเลยแล้วเชื่อไหมดับปุ๊บนี่คือ ค้างอ่ะ ค้างแป๊บนึงคือ delay ประมาณสองวิอ่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบอ้าวดับแล้วเหรอ
ช็อกช็อกไปนิดนึง
มันเหมือนมันแบบคือจริงๆนะครั้งแรกที่ทำคือแบบเหมือนพี่พี่พี่ก็จะได้ชอบเล่าให้ฟังว่าแบบเฮ้ยมีบางคนเหมือนแบบตื่นเต้นจนแบบเข้าเกียร์ถอยหลังถอยออกไปเลย
จริงเหรอ
เออมันมีมันมีเหมือนมีเยอะมากคนที่แบบหรือแบบลืมเข้าเกียร์หรือเข้าเกียร์ผิดหรืออะไรเงี้ย
อืมแต่เราเข้าใจคนมันตื่นเต้นนะเนาะมันทำอะไรก็ได้ เวลาที่มารีแข่งอ่ะพี่อุ้มสังเกตเห็นอย่างหนึ่งระหว่างที่มารีกำลังตื่นเต้นอยู่แล้วก็แบบพาตัวเองไปจนถึงเส้นชัยรักแข่งจนจบให้ได้อ่ะมันมีคนที่มาให้กำลังใจมารีเยอะซึ่งมันส่งผลอะไรกับเราบ้างไหม
happy มาก คือรู้สึกว่าแบบจริงๆอะตอนที่แข่งเสร็จสนามแรก คือเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าคนจะแบบติดตามเยอะขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเฮ้ย คือถึงขั้นที่แบบ คือทีมที่ทำ Facebook Toyota อะไรเงี้ย มีการแบบเฮ้ยมาพูดเลยว่าแบบ มีคนดูเยอะมาก แล้วก็เหมือน feel แบบว่ามีคนส่งกำลังใจแบบมีแต่แบบมารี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 อะไรเงี้ย แล้วคือเราแบบเฮ้ยจริงเหรอแบบคนเชียร์เราเยอะขนาดนี้เหรอก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าแบบทั้งรู้สึกขอบคุณรู้สึกว่าแบบทุกคนน่ารักมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีกำลังใจอยากทำให้มันดีขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอท้อมเข้ามาใส่
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เชียร์ ถ้าใครที่ยังไม่ติดตามก็สนามหน้าก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน
พยายามทำเต็มที่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งแบบ อีกหนึ่งอาชีพที่มีโอกาสได้มาเริ่ม จริงๆมันก็คืออาชีพหนึ่งเลยนะ รู้สึกว่าอยากทำให้มันดี คือทั้งชอบแล้วก็รู้สึกว่าอยากพัฒนา ให้ขับเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำเวลาได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็เชียร์กันได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เชียร์กัน
แล้วสนามต่อไป
สนามต่อไปคือสนามบุรีรัมย์ค่ะ
ว้า ประมาณประมาณเดือนไหนอะคะ
เดือนหน้าค่ะ เดือนหน้าช่วงประมาณ ยี่สิบ กว่าๆค่ะ
ตุลา
ใช่ค่ะ อืม ชอบอยากทำอยากทำให้ได้ดีที่สุดจริงๆ พอแบบเราได้รับโอกาสแล้วก็แบบ
สู้
ทำให้เต็มที่
หลังจากนี้ต่อไปเธอยังมีพวกเราเป็นกำลังใจให้กับเธอเสมอในทุกๆสนามการแข่งขันสู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ